อยากแต่งงานกับคนเกาหลีให้เช็ค สาม สิ่งนี้ค่ะ เอาเป็นว่าแนะนำจากประสบการณ์ตัวเองละกันจะได้ไม่เสียใจทีหลังนะ สิ่งแรกเลยนั่นก็คือเช็คตัวเองว่าอยากแต่งงานกับหนุ่มโอป้าหรืออยากมีแฟนเกาหลีเพราะอะไร ถ้าอยากแต่งแล้วมาหาทำงานก็ต้องคิดหนักๆหน่อยนะคะ เกาหลีเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าแต่งเพราะว่ารักจริง ๆ อยากมาใช้ชีวิตอยู่เป็นครอบเป็นครัว อันนี้เป็นวิธีที่คิดดีค่ะ วันนี้ริชมาที่ตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลี และก็จะมีทั้งซีฟู้ดอาหารทะเลเยอะมาก และสิ่งที่สองที่จะต้องเช็คเลย เพราะมันจะมีผลต่อการยื่นวีซ่า คือเขามีงานมีการทำหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งคุณมาอยู่เกาหลีคุณจะได้ไม่ลำบากมากปลาไหลคือดิ้นกระเดวกระเดวใครดูแล้วรู้สึกเป็นตัวอะไร แต่เวลาสุกแล้วคนเกาหลีมีความเชื่อว่า เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ กินแล้วก็จะดี ราคาก็ไม่ได้เบานะ คือถ้าเราหาแฟนโอป้าหรือหนุ่มโอป้าที่มีงานมีการทำวีซ่าคุณจะผ่านง่าย แล้วก็เรียกว่าความมั่นคงของคุณจะโอเคมากกับการมาใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีค่ะ และหลังจากไปตลาดมาก็มาที่นี่เลยจ้าเขาเรียกว่าเต็นท์รถมือสองของเกาหลีก็จะเป็นสไตล์นี้ คือสามีที่บ้านอยากได้ปอร์เช่ก็เลยลองมาเช็คราคามือสองกัน เพื่อจะได้เปรียบเทียบกับมือหนึ่งค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็มีแค่คันเดียว ราคา เจ็ดสิบ กว่าล้านวอน และต่อไปสิ่งที่ สาม ที่คุณจะต้องเช็ค เขาเป็นคนที่มี mindset ที่โอเคไหม ไม่หัวโบราณเกินไป เขาพร้อมที่จะเข้าใจในความแตกต่าง ระหว่างเราได้หรือไม่ ลองไปเช็คดูนะสำหรับใครที่อยากมีแฟนโอป้า